เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ อยู่ในเกม Flyff นะครับวันนี้ เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ ที่เปิดโดยทาง Line POD นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับของค่ายนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ในช่องเก็บของตอนนี้ผมมีของอยู่ประมาณนี้ฮะ ตอนเริ่มเล่นเลยเขาจะมีให้อยู่ 1 2 3 4 5 5 อันนี้ฮะ แล้วก็กล่องนี้ผมได้จาก Pre-Register นะครับ ก็คือของ ที่สมัครไว้ตอนแรกนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมเปิดแล้วมันจะเป็นแหวนนะ นี่เปิดเลยแล้วกัน นี่ครับ เป็นแหวนนะครับ แล้วก็ประดับนั่นเองนะ ประดับ แล้วก็ผ้าคลุม นะครับ แล้วก็มียากับใบคูณ R ฮะ แต่เก็บก่อน ยังไม่ใช้ฮะ โอเค ส่วนไอ้กล่องนี้นะฮะ เหมือนกับค่ายเก่าของ PlayPark นะฮะ เปิดมาไม่รู้จะเป็นอะไรนะ ลองเปิดเลยแล้วกันนะครับ ปรับ โอเค มีใบคูณด้วย ใบคิวเก็บไว้ก่อน นะครับ แล้วก็มีปีก มีไห ผมเก็บไหดีกว่า โห เล่นสายลากสบายเลยนะ อ๋อ มีแฟชั่นด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าคลุม7วันให้ด้วย อันนี้ผ้าคลุมอะไร ผ้าคลุมถาวรนะครับ เพิ่ม EP ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ หน้ากาก เปิดเลย น่าจะ7วันเลยมั้ง โอเคจริงด้วย หน้ากากอิน7วันนะครับ แล้วก็ อันนี้ของผู้หญิง แฟชั่น ไม่มีอะไรครับ ของผู้ชายฮะ ก็มันไม่ได้เพิ่ม status อะไรนะ ไม่ใส่แล้วกันนะ มันไม่สวย โอเค แล้วก็ปีก เก็บไว้ โอเค แล้วก็มา ปึ๊บปึ๊บ ใบวาร์ปใบอะไรนะครับ ต่างๆ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตีมอนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอาเลเวล15นะครับ หาตี้คูณ2ขอ2ที่จ้า อยากได้ตี้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บ แล้วก็ชวนอีกตัวหนึ่งเข้าตี้ คนน้อยมากนะฮะ ดูจากในเซิร์ฟเนี่ยครับ มียืนกันอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ผมอยู่แนว3 มีอยู่4แนวนะ แนว1ผมก็ไปมาแล้วก็ไม่มีคน แนว2ก็ไม่มีครับ แนว3ก็มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าคนเขารู้กันหรือเปล่านะว่าเกมมันเปิดแล้ว อาจจะเป็นเพราะ คิดว่าเล่นได้จอเดียวหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบ แลคนน้อยๆนะ มันเปิด2จอได้นะครับ โดยการ ล็อกอินตัว Line ID ของเราครับ จอแรกเข้าไปก่อน แล้วทีนี้เราก็ไป logout ใน Line POD ฮะ logout เสร็จแล้วเราก็ล็อกอินต่อเลยนะครับ เป็นอีก ID นึง ใครมี Line 2 ID ก็ล็อกอินดูนะครับ 2 ID มันก็จะได้2จอนะ รู้สึกมันจะเปิดได้เรื่อยๆนะครับ 7-8 จอก็เปิดได้นะ ก็ลองเปิดดูครับ ใครมี Line ID เยอะๆนะ ใครมีเทคนิคในการสมัคร Line ID แบบเยอะๆมาบอกกันบ้างก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีแค่2 ID นะพอดีมีอยู่แค่2เครื่องนะโทรศัพท์ โหตีไม่โดนอ่ะ เหมือนเซิร์ฟเพพาร์คเปิดแรกๆว่าติด bug ตีมิด เดี๋ยวเราจะเอาเวล15เนาะ โอ้ก็ตีแรงอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าผมใส่ประดับไปนั่นเอง ประดับที่เขาแถม มาให้ตอนนี้เนี่ยครับตอนPre-register ครับนั่นเองนะโอเคครับ โอ้มีกระตุกหน่อยอะ คนน้อยๆยังไงไม่รู้นะไม่มีใครตะโกนอะไรเลยนะผมเข้าเกมมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมีคุยกันอยู่เนี่ย แค่นิดเดียวอะ ไม่มีตัวเก็บของแจกให้หรอมีไหมโอ้มีด้วย7วัน สวยครับ7วันก็ใช้ครับมี เหมือนของเพพาร์คเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยฮะโอเคครับ น่าจะมาจากที่เดียวกันหรอมั้ง แค่ไลน์เอามาเปิดนะครับน่าจะเป็นตัวเกมอันเดียวกันนะครับ port มา เวล4ละ โอเคตอนนี้เวล4แล้วครับ ไปเรื่อยๆฮะ ไปเราไปตีเราเวล5นะตอนนี้เวล5มันตีไหวแหละเพราะว่าของที่เขาให้มามันก็ค่อนข้างมี damage อะครับบวกมา200อะ attack บวกมาต้อง200ก็น่าจะตีไหวครับไม่น่าจะลำบากอะไรครับ นี่เจอคนแล้วครับ นู่นก็มีนู่นก็มีครับโอเคเจอคนแล้ว สบายใจครับคิดว่าเซิร์ฟจะโล่งไม่มีคนเล่นนะครับเนี่ย นู่น1 2 3 4คนนะที่เห็นในเมืองอยู่ประมาณสัก10คนได้มั้ง ไม่ถึง10อะในเมืองน่าจะมานัก5คนมั้งคนละ2จอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นชื่อมันคล้ายๆกันยืนกันอยู่ในเมืองเต็มเลยครับ โยเซฟนี่ ใช่คนที่เล่นเซิร์ฟเก่าหรือเปล่าครับ อีกตัวหนึ่งมัน level up ไหมนะlevel up ครับขึ้นพร้อมกัน ก็ตีนานหน่อยอ่ะ กว่าจะตายแต่ละตัว ลองออกเข้าใหม่จะได้กล่องสีส้มเหลืองๆ เวล5แล้วครับ ไม่รู้เซิร์ฟคูณให้หรือเปล่านะ ผมดู เหมือนจะไม่ได้คูณให้นะครับเซิร์ฟ น่าจะ เพียวๆเลยครับตอนนี้เก็บเวล6แล้ว เวลขึ้นช้านะเพราะว่ามันหารกันอยู่2ตัวแล้วก็เซิร์ฟก็ไม่รู้คูณให้หรือเปล่านะครับ จริงๆเปิดเซิร์ฟช่วงแรกๆน่าจะมีคูณ2ให้นะ เล่นกันเพียวๆ เฮ้ยมันถึง patch ไหนของมันวะเนี่ยมีกล่องอันนี้เปิดมาให้แล้ว มันตีช้าครับเปลี่ยนใส่ดาบดีกว่า มีกล่อง Treasure Box มาให้นะ น่าจะเป็น patch ล่าสุดของ Play Park ที่เพิ่งปิดไปหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะต่อเลยเปิดต่อจาก Play Park หรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเวลสูงๆว่าดันอะไรมันเปิดแล้วบ้างนะแต่ผมจะไป เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับถ้า เลเวลถึงเข้าดันได้เดี๋ยวจะไปเข้าดันให้ดูนะ
แบบ150หรือเปล่าวะ
วันนี้น่าจะถึงแค่เวล15นะฮะ ดูแล้วนะครับ ถ้า patch 150ก็น่าจะดีนะฮะ คนจะได้แบบ เวลกันยาวเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เขาจะป้องกันโปรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเซิร์ฟที่แล้วนี่เซิร์ฟเพย์พาร์คนี่โปรเยอะมากนะ เซิร์ฟนี้เขาใช้ N Protect Game Guard เหมือนจะเป็นของ ตอนที่ใช้กับเซิร์ฟ Unity นะ ตัว Protect Game Guard ตัวนี้ N Protect Game Guard ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้นะนาน ที่6แล้วเวล6แล้ว monster ก็ไม่เยอะมากนะห่างๆครับ ผู้เล่นก็มีอยู่แค่นี้เหรอจริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับเซิร์ฟเปิดแรกๆมันจะต้องมาลุมตีมอนกันแบบเยอะๆแบบ แย่งตีมอนกันไม่ทันนะ <laughs> นี่มีอยู่แค่นี้ โอเคเวล7แล้วครับ เวลขึ้นช้ามาก มอนมันตายช้า ผมว่าผมไปตีตัวเวล ตรงนู้นเลยดีกว่า น่าจะไหวอ่ะ โอเค มาตีตัวแมวตรงนี้ฮะ อึ๊บอึ๊บตรงนี้ก็มีคนครับ ตีตรงนี้17ผมเวล7ตีตัวเวล17นะ ห่าง10เวล ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ครับ ได้แหละ แต่ตีนานหน่อย ไม่หน่อยอะนานมาก <laughs> โหตีนานนะครับ เฮ้ย มีคนเวล15แล้วด้วยครับ นี่ฮะ บูมบูมนะน่ะนะเนี่ย เวล15แล้วนะฮะ มา ไม่รู้เซิร์ฟเปิดกี่โมงครับวันนี้ผมมา กลับมาเล่นตอนเย็นละ โอ้โหฝ่าจะตีมอนตายแต่ละตัวนะครับ ลำบากมาก เหมือนตอนเล่นเพย์พาร์คแรกๆนะก็อย่างนี้แหละ เล่นแบบ เริ่มต้นไม่มีอะไรเลยนะตอนนั้นของก็ไม่มีอะจะตีตายแต่ละตัวโอเคเวล8ละ ยังไม่ได้นึกเลยว่าจะเล่นอะไรครับ เอาเป็น เบรดแล้วกันเบรดก็ต้อง Mercenary นะงั้นเก็บของเมอร์ไว้ อันนี้ไม่เอาทิ้ง ผมไม่ได้อัพ status อะไรเลยนี่หว่าอัพก่อน เอาเต็ง7 เด็ก7ครับอย่างละครึ่ง คู่กันไปครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำ quest อะไรเลยนะวิ่งมาตีมอนเลยครับ จริงๆถ้าเกิดช่วงแรกๆเนี่ยคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเราก็ทำ quest มันจะวิ่งไปวิ่งมามันจะงงหน่อยอะ แต่มันก็จะได้เงินเอาไว้ใช้ซื้อยาซื้ออะไรไว้เวลเนาะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะเกมนี้ quest มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ quest ที่สำคัญของเกมนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนอาชีพแค่นั้นเอง ถ้าไม่เปลี่ยนอาชีพมันจะเวลต่อไม่ได้ EP มันจะตันนะครับ เนี่ยถ้าสมมุติเราเวล15แล้วถ้าไม่เปลี่ยนอาชีพนะ มันก็จะเวลไม่ขึ้นนะมันจะอยู่15อย่างนั้นนะยาวๆเลยครับ เวล9แล้ว จริงๆน่าจะลงเต็งล้วนเนาะจะได้ตีแรงเพราะว่ามันตีเร็ว Attack Speed 79 แล้วนะ พอได้อยู่นะค่อนข้างเร็วอยู่ สำหรับเริ่มต้นนะ ลงเต็งล้วนไปเลยก็ได้นะจริง เวล 10 ละ เดี๋ยวเราขยับไปตีตรง monster เวล 18 19 ตรงนู้นเนาะ ตัวแบงครับ นี่ตัวนี้ 19 เวล 19 นี่แหละเวลตรงนี้จนถึงเวล 15 เลยนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งเลยครับ ตอนนี้เพิ่งจะขึ้นเวล 10 นะ มันได้ตัวละกี่เปอร์เดี๋ยวดูนะ 4 ประมาณ 4 เปอร์ ตัวละ 4 เปอร์ ตีกันอีกเป็นเกือบ100ตัว กว่าจะเวล 15 เดี๋ยวพอเวล 15 จะไปเปลี่ยนอาชีพให้ดู ตรง map นี้มันจะมี monster เนี่ย Giant นะฮะ เนี่ย เวลาไอ้ตัวเนี้ยมันเดินนะครับ จอเรามันจะสั่นๆนะครับ มันจะสั่นๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ไอ้ตัวนี้มันเดินนะ บอส Giant นะครับ เมื่อกี้มันวิ่งไล่ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> วิ่งไปโดนหัวแดงไล่นะ ให้เหมือนตอนเล่นเพย์พาร์คเลยไม่มีอะไรให้เลยแบบให้มันเริ่มต้นจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ แต่ยังดีที่ผมไป pre-register ไงแล้วมันได้ประดับมาตรงเนี้ย ถ้าไม่มีตรงนี้นี่น่าจะลำบากนะ โอเคเวล 11 ละ อีก 4 เวล จริงๆถ้ามาตีตัวเดียวน่าจะขึ้น 15 ไป น่าจะขึ้น 15 ไวกว่านี้นะ เพราะว่านี้ผมแชร์อยู่ 2 ตัว EP เนี่ย มีอยู่ 2 ตัวในตี้นะเนี่ย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเล่นเป็น Ring Master นะครับ เอาไว้เดินตาม buff จริงๆอาชีพแรกที่จะเล่นผมแนะนำว่าเป็นอาชีพ Jester ก็ดีนะครับ เอาไว้ตอนเวลสัก 80 ไปตีบอสลูสกะนะครับ หาของมาขายก่อนช่วงแรก 1 2 3 4 โอเคผมลง STR นะ Strength นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ตีเร็วแล้วแหละ ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ Attack Speed 79% นะ ตัวเกมนี้เรียกได้ว่าเอามาจาก Play Park เลยมั้งครับ มันเหมือนกันเป๊ะเลยอะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับ เหมือนกันทุกอย่าง ใครที่เล่นของ Play Park มานี่เล่นต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ สบายๆครับ พื้นฐานมีแล้ว โอเค เวล 12 แล้วครับ ใกล้ละ ใกล้จะ 15 แล้ว อีก 3 เวลเท่านั้นนะ ตอนนี้น่าจะขึ้นตัวละประมาณ 2 เปอร์ได้ป่ะครับ 2.63 5.11 ประมาณ2เปอร์นิดๆนะ ก็เวลอีกสัก ตอนนี้13 12 ขึ้น2เปอร์13 ขึ้น ประมาณเปอร์ขอกขวา14 อีก15 อีก โอ้โห ตีมอนอีกเป็น100ตัวนะ โอเค ตอนนี้เวล13แล้วครับ เมื่อยมากพอจะได้แต่ละเวลนะ อีก2เวลเท่านั้นนะครับ สู้ๆสู้ๆ ตอนนี้ขึ้นตัวละประมาณ2เปอร์เหมือนเดิมนะ ประมาณ2เปอร์ 58.82 อ่ะ โอเค เวล13 จะ14ละ อีก2เปอร์ตัวนี้ได้ละ14แล้วนะเหลือเวลเดียวเท่านั้น เวลมาเกือบชั่วโมงแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วมั้ง ผมไม่ได้ดูเวลาเลยอะ ผมเริ่มประมาณ3 ทุ่มมั้ง ที่ผมอัดคลิป ตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะ4 ทุ่ม 10ก็อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่มีคูณให้นะ ถ้าเกิดมีคูณ2มีคูณ3ให้มันก็จะไวกว่านี้ ซึ่งเราก็ตีมอนไม่ได้ช้ามากนะครับ จากที่ตีตอนนี้ นะครับ เพราะว่าผมก็มีของอยู่หน่อยนึงเนี่ย มันมีประดับให้นะ ถ้าไม่มีประดับเลยนี่จะช้ากว่านี้อีกนะ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่มีตี้ด้วยนะครับ ตี้กันอยู่2ตัวในตี้นะฮะ มันก็เลยดูดเลเวลกัน นะ แต่ อย่างนี้มันก็จะทำให้อีกตัวหนึ่งผมก็เวล15เหมือนกันนะครับ ก็เสียเวลาทีเดียวแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เวล14กับอีก92เปอร์แล้วใกล้จะเวล15แล้วนะฮะ จะได้ไปเปลี่ยนอาชีพกันสักที นะครับ ตีมอนอีกสักประมาณ5ตัวครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นอาชีพ Blade เนาะ Blade ขั้นแรกจะเป็น Mercenary นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เดินตามจะเป็น Ring Master นะ ก็ ขั้นแรกจะเป็น Assist นะครับ โอเค เวล15 ทั้งคู่พร้อมกันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ EP จากปาร์ตี้นั่นเองนะครับ คือปาร์ตี้ถ้าเกิดมันเป็นเลเวล10 แบบเนี้ย มันสามารถกดแบ่งค่าสนับสนุนนะครับ เพื่อให้คนที่ตีมอนเยอะจะได้ EP เยอะนะครับ กับแบ่งตามเลเวลก็คือเวลเท่าไหร่มันก็ได้เท่ากันนะ แบบนี้นะ มันก็เลยเวล15 พร้อมกันเป๊ะๆเลย ไปครับวาร์ปกลับเมืองนะบายวาร์ปอยู่นี่ฮะทาวบิง วาร์ปเลย ผมจะเปลี่ยนอาชีพ Blade ให้ดู เอ้ย Mercenary ให้ดูนะฮะ อีกตัวหนึ่ง Ring Master ผมเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเองคนเดียวแล้วกันนะครับ ไปเลยครับตอนนี้ครับ ก็วาร์ปกลับเมืองมานะครับ วิ่งไปทางซ้ายของ map ครับ ตรงนี้ นะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงที่มีดอกจันเหลืองๆเนี่ยครับ วิ่งมาจะถึงละ โอเคครับถึงแล้ว ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ตรงจุดนี้จะมี NPC ชื่อว่า Magic ตรงนี้ฮะ เอาไว้ซื้อใบวาร์ปนะครับไปเมือง2ไปเมือง3อะไรอย่างนี้ครับนี่ครับกดคุยซื้อนะครับแล้วก็มาตรง Magic Tool ตรงนี้ โอเคแล้วก็ขายของที่ drop มาได้ด้วยนะนี่ครับลากใส่ไปเลยอ่ะ425นี่1,000นะที่ผมบอกครับเอาไว้ซื้อยา <laughs> เอาไว้เวลนะครับ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักธนูผมแนะนำว่าเตรียมตังไว้ซื้อลูกธนูด้วยนะไม่งั้นซื้อธนูมาแล้วยิงไม่ออกนะครับ ใครเอ่ยมีโอเดี๋ยวผมขายของแป๊บ Magician Acrobat เอ้ยผมขาย Acid ไป เนี่ยผมจะเก็บ มาดาบไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นมือ นี่อะไรอะ Magic มี2อันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าไหนมันดีกว่า มันเหมือนกันนะขายแบรนด์หนึ่งกัน โอเค ไปครับได้เงินมา 30,000 นิดๆนี่ครับร้านซื้อ ยาไว้กด ตัวนี้ NPC ที่ชื่อว่าฟู้ดนะครับ วงเล็บว่าฟู้ดข้างบนหัวกดซื้อครับมันก็จะมี ยาอยู่หลายขนาดนะครับเลือกซื้อเอาครับผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้ออันใหญ่สุดนะซื้ออันแบบ พอประมาณนะเพราะว่าดู HP ของเราว่ามันเท่าไหร่แล้วกดประมาณไหนถึงจะพอดีนะครับไม่ต้องซื้อแบบอันสูงสุดนะ เพราะว่ามันแพงฮะเราก็ซื้ออันถูกๆไปก่อนช่วงแรก โอเคเปลี่ยนอาชีพเลยเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมา ก็หา Mercenary ครับ ตัวนี้ Acrobat ไม่ใช่ อันนี้ Acid ไม่ใช่ครับนี่ฮะ Mercenary อยู่ตรงนี้ กดคุยเลยครับ โอเคกดตัว Q นะครับเป็น quest นะครับเลือกมาที่ General นะครับกดติ๊กถูกออกมานะครับมันจะอยู่ตรงนี้ฮะมันจะมี quest ขึ้นมาตรงนี้ให้เราก็กดตรงชื่อ NPC อะกดไปเลยคลิกไปปุ๊บมันจะมีใน map ขึ้นมาตรงไหนก็วิ่งไปอะ โอเคดูบนหัวดูบนหัว มีลูกศรชี้อยู่อะวิ่งตามเลยอะ อ๋อมีคนตะโกนรับคนเข้าตี้คูณ2ด้วยใบครบจ้า ผมไม่เวลแล้วนะครับเอาแค่เวล15นะเปลี่ยนอาชีพเสร็จก็เดี๋ยวตัดคลิปแล้วนะ โอเค คุย เสร็จแล้วก็กดตัว Q ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ กดติ๊กไปที่ quest เหมือนเดิมให้มันออกมาตรงนี้ มันจะอยู่สุดเลยใช่ป่ะ เราก็ลากออกมานิดนึงก็ได้นะ เราจะได้มองเห็น เอาไปตี monster หา Shining Stone นะครับ กดตัว M ขึ้นมานะ เดี๋ยวออกไปนอกเมืองนิดนึง ออกไปนอกเมืองนิดนึง นี่ กดตัว M ขึ้นมา เปิดแผนที่ใหญ่ๆ กดรูปค้างคาวครับ มันจะมี monster ขึ้นมาใน map อะ เราก็เมาส์มาชี้ monster แถวๆหน้าเมืองอะเนี่ยมันจะมี Twinkle Stone เฮ้ย ตัวนี้มันคืออะไร Shining Stone มันไม่ได้บอกนะว่าตีมอนตัวไหน ผมดูแป๊บ นี่ไง อ่ะ กดที่ quest ก็ได้นะครับ มันจะมี ตรงนี้ครับ ชื่อ quest แล้วเราก็กดคลิกดูนะ มันจะมีบอกว่าเก็บ Twinkle Stone จากตัวอะไรนะ จาก iBat เนี้ย เราก็มาตีเลยฮะ iBat อยู่หน้าเมือง monster ค้างคาวนั่นเอง ตีเลย ตีตัวชื่อ iBat นะ ตัวที่มันเป็น small iBat มันน่าจะไม่ drop นะครับ ตีตัว iBat นะ มันจะมี small มี อะไรอีกอะอีกขั้นหนึ่งอะมี3ขั้นมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยเนี่ยมัน drop แล้วผมไม่ได้เก็บเมื่อกี้มันก็ drop เดี๋ยวนะ โอเค ตีไปก่อนครับ 2 ชิ้นละ 3 4 5 โอเค ครบแล้วเราก็กดคลิกไปที่ NPC ที่เราจะไปส่งนะเหมือนเดิมนะ มันจะมีขึ้นใน map ด้วยนะครับ เป็นกากบาทแดงๆ แล้วก็บนหัวก็จะมีลูกศรนะครับ วิ่งไปตามได้เลยครับ quest นี้มันยังแบบชิวๆนะครับ ที่วิ่งกันใน map ใกล้ๆนะครับ มันจะมี quest เปลี่ยนอาชีพคลาส2อ่ะ ตอนเลเวล60 อันนั้นมันจะบินไปบินมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราส่ง quest ตรงนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดคุยอีกทีนึงนะ เพราะว่ายังมีลูกศรขึ้นอยู่ ยังมีเครื่องหมายตกใจขึ้นอยู่นะครับ โอเค ปิดไปแล้วก็คุยอีกทีนึง เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วครับ กดตัว H ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับ Job Mercenary แล้ว จากตอนแรกเป็น อะไรนะ วากบอลปะ นะครับ โอเค ตอนนี้เวล15 Mercenary แล้วนะครับ ก็สามารถใส่ดาบ นี่ได้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ผมใส่ดาบอันที่ drop มาตอนไปตีมอนมาเก็บเวลมานะครับ จากนั้น status ที่อัพนะครับ ก็ตาม step นะครับ จะลงอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเป็นอย่างละครึ่งแล้วกัน 14 กับ 14 strength กับ dex นะครับ อย่างละครึ่ง 14 14 โอเค กดใช้ครับ แล้วก็ skill นะครับ กดตัว K ขึ้นมา มันจะมี skill เราก็อัพไปแค่ผ่านๆนะครับ skill ที่ใช้จะเป็นตัวนี้ฮะแถวล่างครับ นี่ฮะ skill level 20 นะครับ อันนี้อัพเต็มครับ แล้วก็แถวล่าง 4 อันตรงนี้อัพเต็มนะครับ ถ้าสมมุติใช้ขวานนะครับ อัพข้างบนก่อน อัพ 2 อันบนก่อนนะครับ ถ้าเกิดใช้ดาบอัพ 2 อันล่างนะครับ ตอนนี้เราใส่ดาบอยู่เราก็อัพแถวล่างเนาะ แต่ตอนนี้ยังเวลยังไม่ถึงนะครับ มันอัพได้ตอนเวล 25 ก็เราก็อัพขั้นแรกไปก่อนนะครับ แค่ผ่านๆนะครับ ดู skill ขั้นต่อไปว่าต้องใช้ skill ขั้นแรกเท่าไหร่เราก็อัพไปแค่นั้นนะเนี่ยต้องใช้ skill ขั้นแรก 5 เราก็อัพแค่ 5 ปรับแค่นั้นครับ แล้วก็รอเลเวล 20 ก็มาอัพอันนี้นะครับ โอเค เมื่อถ้าเกิดสมมุติเราอัพ status ไปแบบมั่วๆ เอ้ย อัพ skill ไปแบบมั่วๆนะ เขามีใบ re skill ให้ใบหนึ่งนะ ตอนเวล 15 ก็เก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะคิดว่าจะต้อง re skill นะครับ ก็ผมไม่ re นะ ผมทิ้งเลยครับ เปลืองช่องครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วครับ มาเล่นจนถึงเปลี่ยนอาชีพเลเวล 15 นะครับ คลาสแรกนะครับ นานมากชั่วโมงกว่านะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย